ปองนั้นคือตองสาที่เข้าใกล้ ต้องการจะเด็ดชีวิตของอภัยสยาเสียเพราะด้วยความหึงหวง
ทำไมป่านนี้ท่านพ่อยังไม่กลับมาอีกเราเองเนี่ยเป็นห่วงท่านพ่อเหลือเกินหรือว่าท่านพ่อจะไม่มา
หงสุวรรณ
เอ๊ะ เสด็จพ่ออยู่ไหนเนี่ยลองไปหาพ่อดูข้างหน้าดีกว่า
แลซายเห็นพอดีครับท่านผู้ชม ทางตัวของแลซายเขาป้องกันชีวิตของอภัยสยาวะ หลังจากที่ประถมพยาบาลแล้ว แลซาย พร้อมด้วยอภัยสยาเกิดความเห็นอกเห็นใจครับท่านผู้ชมกลับกลายเป็นความที่อภัยสยาเห็นใจและเริ่มรักแลซายแล้ว หลังจากประถมพยาบาลหายแล้วท่านชมการแสดงครับ
เป็นยังไงบ้างหายหรือยัง
แต่ยา เป็นบุญข้าแล้ว ชาวว่าข้าไม่เอาชีวิตมาช่วย
เจ้าค่ะ
เจ้าคงไม่เห็นใจข้าแลทรายแน่
ฉันเชื่อแล้วว่าความรักของเธอน่ะมีให้ฉันเต็มสี่ห้องหัวใจเพราะฉะนั้นชีวิตฉันเธอยังยอมตายได้ฉันยอมให้ชีวิตกับเธอจ้ะ
โอ้จอมควัน จันเจ้าของ หมายป้องรักมัน เพ่นแสงใจ เพื่อหมายแสงจันทร์ เชิดชายรำพัน เชิดชั้นราตรีเปล่งประกายรัศมี สว่างที่กลางใจ
โอ้ว่าดวงนางลา มันดอกฟ้า ฝันไป คำที่ชื่นชมคารมของชายล้วนมีความหมายหวานใจจริงๆช่างสนอเพราะเพียง ทำให้ยิ่ง
โอ้ดอกฟ้า
คลอยตา
ดาราชาย หวานใจชุ่มช่ำพี่ขอสัญญา ว่าจาทุกคำจะเป็นผู้นำและทำถูกทางจะเป็นแสงสว่างเส้นทางรักเธอ
โอ้พลังแห่งรัก ที่เป็นรัก สนา มุ่งประสานใจ รักให้อินตาในใจเสมอ คือเธอนิรันดร์เพื่อต้องการสานฝัน เป็นดวงจันทร์ อภั
จันกระพริบสักคลิบสองคน ให้มาโดนดังคนรู้ใจ เป็นฝั่งเป็นฟ้าน้องว่าอย่างไร พี่จะจัดให้เอาไม้แก้วตาบุพเพนำพาให้เรามาคู่กัน
ความรักจริงเป็นสิ่งโสภาล้วนมีค่าแน่กันนั้น มีกุศลผลสัมพันธ์ ฟ้าประทานสวรรค์อวยพรกรรมเทพแห่งสอนนิรันดร รักเดียว
โอ้ พี่จะรักแต่น้อง ไม่หมายปองหญิงอื่นแน่เชียว
โอ้ น้องจะรักแต่พี่ เป็นคนดีของพี่คนเดียว
โอ้ พี่ก็หอมได้ ไหม
ขอหอมอีกแล้วเหรอ
ก็เปลี่ยนกลิ่นบ้างสิ
ทำไมเล่า ดูพูดก็สิ
โอกาสดีแล้ว เป็นไงบ้างคู่กับพี่
ตื่นเต้นดีเหมือนกัน
ตื่นเต้นทำไม ป่านนี้ยังไม่ชินอีกเหรอ
ยังไม่ชินเลยชินกับเตี้ยๆก็เคยไง
ดีนะไอ้เตี้ยไม่อยู่ <laughs> ถ้าอยู่เลยแย่แน่
แต่หอมกี่ข้างอะ
หอมสองข้างอะไรไง
ข้างเดียวก็พอ
โอ้ ไอ้นั่นหอมข้างไหนไว้
จำไม่ได้แล้วอะ
ตาย พี่ต้องหาที่หอมใหม่ซะแล้ว
ฮะ
หอมหน้าผากก็ได้
อ๋อ
โอ้ พี่ก็หอมได้ไหม
แหมเลือกที่หอมจนได้อะเนาะ
ไม่อยากซ้ำรอยใคร พี่เซอร์ไพรส์รักให้ เพียวเพียว จงจำไว้
แลซาย ฉันเองนะยอมแพ้ใจของเธอแล้ว ทั้งสี่ห้องหัวใจของฉันฉันขอยกให้เธอเพียงครู่เดียว แต่สิ่งที่ฉันอยากจะมอบให้ ปิ่นอันเนี้ยเป็นปิ่นอาบยาพิษ ฉันอยากจะมอบให้เธอติดตัวเอาไว้
เดี๋ยวก่อนปิ่นนี้ เป็นปิ่นคู่กายเจ้ามาตั้งแต่เด็กไม่ใช่เหรอ
ใช่จ้ะ
และจะหากว่าองค์เนื้อหัวรู้เข้า ว่าปิ่นที่สูงศักดิ์นี่มาอยู่กับพี่ เจ้าจะมีความผิดนะ
ขนาดเธอยังยอมตายเพื่อฉันได้ฉันเองก็ยอมตายเพื่อเธอได้เหมือนกัน
ซาบซึ้งในไมตรี ปิ่นนี้จะไม่ลืม ดวงใจ คุณไทยปลื้ม
ในที่สุดสัญญารักไว้ 15 วันครับ
ไม่ลืมด้วย แรงใจ เก็บไปเถอะ พี่คิดว่ามันไม่เหมาะกับพี่หรอก จงจำไว้
ไม่อย่างนั้นก็ได้จ้ะ
พี่เชื่อใจเจ้าว่าเจ้ารักพี่ แล้วเมื่อไหร่เราจะได้เจอกันอีกอะ
เอาไว้วันพระ15 ค่ำเรามาเจอกันตรงนี้นะ
วันพระ15 ค่ำเลิกยามจำใส่ใจ ราตรีพี่เตรียมใจ ขวัญใจคงได้กลับมา
อย่าลืมนะแลซาย วันพระ15 ค่ำเธอมาตามที่ฉันนัด
ทำไมล่ะ
จะไซอะไรขนาดนั้นฮะ ทำอย่างนี้กับคนอื่นบ่อยใช่ไหมล่ะ
ทำไมอ่ะ ไม่มีหรอก
ไม่มีแล้วไม่มองตาล่ะ
แลสาย จดจ้อง มองน้องประนัดดา เจ้าแกล้งใจใครบอกมา จะถูกด่า หรือไงแม่คุณ
ไม่ได้เกรงใจใคร
ไปนะ
อย่าลืมนะ อย่าตายอย่าลืมนะ 15 ค่ำมาเจอตรงนี้นะ
เดี๋ยวเจอกันนะ พี่จะคอยถ้า15 ค่ำวันพระจะถึงนี้เธอไม่มาเดี๋ยวพี่จะไปหาเธอในเมืองนะ
ได้จ้า
โชคดีจ้ะ
กลุ้มใจเสียจริง ทำไมพระองค์ท่าน ถึงได้ตัดสินใจยกพระกุมารให้ข้าพเจ้า อย่างง่ายดายเช่นนี้
ไม่เป็นไรหรอกเพคะ เขาว่าคนเราถึงเวลามันก็ต้องมีคู่สิเพคะ แต่นมได้ยังห่วงนะว่าพระกุมารที่จะเสด็จมาเนี่ยรูปร่างหน้าตาเนี่ย จะเป็นอย่างไรบ้างแต่คิดว่าคนที่มีบุญญาธิการเป็นถึงเชื้อโหงเหมราชก็ต้องเป็นคนสวย
พี่นม แม่นมจ๋า
อะไรลูก
ฉันเชื่อเป็นแน่แท้ว่า ต่อให้สวยสดสักแค่ไหน ก็คงจะสู้แม่แพสยาไม่ได้หรอก
เวลานี้พระครูมันขอเข้าเฝ้าแล้วพุทธเจ้าค่ะ
ตองยาเองเนี่ย ก็กำลังคิดอยู่ว่าจะทำอย่างไรดีนะ ตองยา แม่นม
เพคะ
มีใครมา
ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่ามีใครมานางสนมไปไหนหมดเนี่ย
ไม่รู้ว่า
ปิ้น
ป่านชนีว่า
ดูซิว่าใครมีมาข้างนอก ไปดูว่าใครมาข้างนอก
เจ้าค่ะเดี๋ยวผมฉันไปดูเองนะคะ
อึ่งอังเงอะอุ้ยแอดออนอีออย
ยืนไงให้แดดร้อนอี
จีร้อนจี
หลบหน่อยหลบแดดหน่อย
ตายไอตัวนี้นี่ เขาอุตส่าห์เอาน้ำใส่อ่างมึงยังไม่ลงไปเล่นอีก
นี่กูไม่ใช่แมงเม่า
นึกว่าน้องเป็นกบ
กบบ้าอะไรแมงเม่า
คุณพระช่วย
กูเกือบกระโดดไม่ทัน
ขันจะทักก็ไม่ทักไล่ก็ทักขยับมายืนอยู่เอ้ยจะดูเอ้
ท่านไปทักก็ไม่ทักแต่ตะโกนทักอย่ามายืนอยู่ดูทีสีสมุทรเอ้ยสุดสว่างงามอ่ะอีบ้า ลิเกไม่ใช่ละครชาตรี
โอ้โหมีผ้าสามสีนี่สีวลึงใช่ไหม
อันนี้คือเครื่องตดเครื่องตด
วิไลพี่ปองขอให้ลำถวายแก้บนรอบหนึ่ง
เครื่องยศ พอได้
ยกหนึ่ง โอเลี้ยงกาแฟ ข้าวแกง อังเปาไปรับเมื่อวานนี้อังเปารับเมื่อวานนี้
ทำให้กูคิดออกเลยที่ไหน
ท่านเป็นใคร
เราคือราชโอรสเทพบรรทม
เราไม่เชื่อ
อ้าวเราราชโอรสเทพบรรทมแต่งตัวก็น่าดูอยู่แล้ว
แต่งตัวสถุนอย่างเงี้ยเหรอราชโอรสเทพบรรทม
สกุล มากับเสด็จพี่ของเรา
ใช่เทพบรรทมต้องมีเสด็จพี่
ถูกต้อง
เสด็จพี่เทพทอง
ถูกมาด้วยมันนี้
มาด้วย
มาทั้งเมืองเลย
เดี๋ยวถ้าเกิดไม่ใช่นะสภาพมึงไม่น่าใช่นะเนี่ย
ว่าแต่งตัวไม่เหมือนนี่หรือวะเนี่ย
คนไหน
นั่นแหละชุดสีขาว
ถวายบังคมไหมคะฝ่าบาทคือกษัตริย์เทพทองใช่ไหมคะ มึงโกหกกูทำไมเนี่ย
อย่าถีบซะหัวเบี้ยว
มึงโกหกกูทำไมเขาบอกไม่ใช่
อ้าว เสด็จพี่ไม่ใช่เสด็จพี่ก็กระหม่อมเหรอ
น้องกัน
อ้าวเมื่อกี้เขาถามทำไมไม่บอกอ่ะ
บอกเขาไปแล้ว
ถามใหม่ดิบ้า
ฝ่าบาทไหมคะฝ่าบาทคือกษัตริย์เทพทองใช่ไหมคะ เห็นไหม ใช่ มึงเนี่ยอะไรเนี่ยมึงแอบอ้างทำไมเนี่ย
เดี๋ยวมึงใช่พี่กูไหมเนี่ย
กูพี่มึง
พี่นะเดี๋ยวเขาถามว่าตอบเลยนะเอาถาม
ถามต่อหน้าเลยท่านคือกษัตริย์เทพทองใช่ไหมเห็นไหม
เดี๋ยวพี่กูเป็นโรคชักกระตุก มึงถามทั้งคืนมันก็บอกไม่ใช่ทั้งคืนแหละ
ออกไปรถชักกระตุก
ถามน้องเราดีฝ่า
อุจจาใส่ก็ได้เอาคน
เสียงทิพย์
ขอเชิญค่ะองค์หญิงไปคะ ให้เดาเลยต้องเป็นองค์หญิงเสียงทิพย์ใช่ไหมคุยกับองค์หญิงดีกว่าพอจะรู้เรื่องมั่งเดินทางมาเหนื่อยไหมคะ
อืมไอ้อ้อยเอ๋ยอ้อยเออ
อ้าวอีแดกอีก แล้วจะพึ่งใครได้มั้งเนี่ย
ไอ้เอ๋ยอ่ะ
พ่อหนุ่มมันนี่ซีจะได้ไปขอถามอะไรหน่อย เอาไปเลยไอ้เป๋ อุ้ยตายแล้วนี่มึงพิการทั้งเมืองเลยเหรอ
ไม่พี่แค่ครึ่งเมืองเอง
เลยครึ่ง
อีกครึ่งเราเอาไปถวายวัดหมดแล้ว
ไปเข้ามา
เข้ามา
ฝ่าบาทเพคะตอนนี้พระคู่มั่นเสียงที่เสด็จมาแล้วค่ะ
มาแล้วเลย แล้วอยู่ที่ไหนเล่า เชิญเข้ามาแล้วใช่ไหม
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะองค์เทพทอง
ไม่เป็นไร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 
อ้าว อ้าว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 เป็นอะไรล่ะเนี่ย
โอ้ย
เป็นอะไรกันหรือพระเจ้าค่ะ
คอเคล็ดหรือพระเจ้าค่ะ
ขอเค้กหน่อย
ขอเคล็ดหน่อย
ขอเค้ก อันนี้ใครอ่ะ
องค์นี้คือ พระอนุชาขององค์หงสุวรรณ
อ๋อ
นามว่า ตองยาพระเจ้าค่ะ
ตองยาเป็นคู่มั่นของเสียงทิพย์
คู่มั่นของเสียงทิพย์พระเจ้าค่ะ
น้องเขยในอนาคต แนะนำให้รู้จัก น
แนะนำซะเลยพระเจ้าค่ะ
ี่ ตองยาอันนี้เสียงทิพย์คู่มั่นเจ้ารู้จักกันไว้สิ
เจ้าค่ะ
ใบหน้า สำรวย ดูสวย กว่าใคร อยากเข้าไปใกล้ นวลน้อง คงได้เป็นคู่ อยู่ประคอง กับนวลน้อง ไม่นาย เดี๋ยว ร้องท่าน
อะไรไปคะ
อะไรกันเนี่ย งานใหญ่โต ท่านผู้ชมครับด้านซ้ายด้านขวาท่านที่นั่งทับลำโพงอยู่สายลำโพงมันยาวกระเถิบกระเถิบหน่อยนะครับผม
นั่งทับลำโพงเลยเหรอคะ
ทำให้เนี่ยเสียงมันอู้อี้อู้อี้อย่างนี้เดี๋ยวจะหาว่า ลิเกจากเจ้าชายลิเกทูลไทยบางระจันนั้นเล่นไม่ดีร้องไม่เพราะ
ค่ะขยับหน่อยขยับหน่อยค่ะ
ขยับหน่อยนะครับ นั่งมองใบหน้า ช่างสละสลวย แม่เจ้า ช่างสวยจริงนา เดี๋ยวเจ้าน้องจ๋า ฮัลโหลฮัลโหล พี่ก็ดังดีนี่จ๊ะ ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล ทางนี้ นี่ แม่นมจ๋า แม่นมมานั่งทับสายไม้เห็นไหมเนี่ยลองใช้ตัวนี้ดูนะจ๊ะ พี่มองใบหน้า แม่เจ้าช่างสวย น่ารัก เสียด้วยน้องจ๋า ฮัลโหล ฮัลโหล ไม่ก็ดี เป็นเพราะอะไร
ตัวนี้พะยะค่ะตัวนี้ดีตัวนี้ดี
ไป ยังอีก ไป ไปไปเอาน้ำร้อนราดเลยไปยัง
โอ้ตายหาแล้วกูราชโอรสนะเนี่ย
นี่เขตราชฐาน
ไล่
และท้องพระโรงหลวงปล่อยเข้ามาได้ยังไงฮะไป
บอก
อันนี้ไม่ใช่หมา
เสด็จพี่
อ้าวไม่ใช่เลยพระเจ้าค่ะ
ไม่ใช่หมา
แล้วเขาเป็นใครล่ะพระเจ้าค่ะ
เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าก็หม่อมราชโอรส่
เข้าใจนี อันนี้คนนะ
ตายมอง
คน
เกือบโดนน้ำร้อนลวกซะแล้วกู
ไอ้หนูเขานึกว่าไอ้หนูเป็นหมา
มองไงเห็นหมาเป็นคน
คนเป็นหมา
กูหมานะไม่ใช่คน
อ้าว
เบ้อ
มองดูหน้า ของน้อง พี่อยากจะจ้อง ทุกวัน
เอ้ยงามม อง
หยุดเดี๋ยวนี้
ดุจังเลยอ่ะ
ไม่ใช่ท่านผู้ชมแล้วล่ะที่นั่งทับสายลำโพง
ก้าวแล้ว
ไม่ใช่เป็นเพราะเครื่องไฟขยายเสียงไม่ดี ไม่ใช่เพราะไอ้องค์ราชบุตรตัวนั้นด้วย
เขาเป็นคนนะ
ยังไงอ่ะ
แต่เป็นเพราะ แม่นางอี้คนนี้นี่เอง
อีหาตัวนั้นดุไฟ
ไอ้ที่อมอันอีอักอีไอ้อะอะอมอันอีไอ้อมอันไอ้อม
อุปราชา
ท่านพูด
อุปราชา
ในฐานะข้าพเจ้าเป็นผู้ใหญ่
ไม่แต่งไม่ได้หรือ
เป็นถึงอุปราช ว่าขานการแผ่นดินแทนองค์เหนือหัวหงสวรรณ มั่นก็คือมั่นแต่งก็คือแต่งอย่าบิดพลิ้วพระเชษฐาพระองค์ท่านนะอนุญาต
อุปราชา
ดี
อนุมัติให้พระองค์ท่านนะแต่งงานกับเสียงทิพย์ ขัดไม่ได้นะพระเจ้าค่ะ
จำเป็นด้วยหรือ
จำเป็นพระเจ้าค่ะ
ขัดเสียไม่ได้เลย
เชื่อกระหม่อมสวยๆอย่างเงี้ยเสียงไม่เกี่ยวพระเจ้าค่ะเชื่อกระหม่อมเธอ แต่งงานไปสัก3 วันรับรองเสียงคืนแน่ จริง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 เลย
ไปเถิดเจ้าแต่งก็แต่งแต่ก่อนจะอยู่กินกันน่ะ
อะไรอ่ะ
อยากจะรู้นักว่า เจ้าน่ะชื่นชอบสิ่งใดบ้างเผื่อพี่นั้นจะได้หามาให้กับน้องได้
อ๋อ ออมอันนะออบอูอังอีเออาร์เอ็ดอี
ฮะ
ออบเอ็นอีอีอิดไออังอีอันอาวอี
หนังอีมันเอาเอ
อันอาว
มันยาว
อ๋อมันยาว
มันยาวดี
อ๋อชอบดูหนังผีตอนที่มันยาวๆ
เออา
แสดงว่าเป็นคนที่ชอบความตื่นเต้นใช่ไหมจ๊ะ
เออา
ถ้าเช่นนั้นเดี๋ยวพี่พาไปดูหนังผีกันแล้วกันนะจ๊ะ
เออาเอ็ดอี
องค์หญิงชอบกินก๋วยเตี๋ยวไหม
เออา
ก๋วยเตี๋ยวชอบกินไหม ชอบกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อหรือก๋วยเตี๋ยวหมู
ออบอินไอเหี่ยวไอเหี่ยวเอื้อ
เนื้อเหรอดีมาก
อ่ะ
ไปเชื่อกระหม่อมเชื่อแล้ว
มันคืออะไรกันหรืออุปราชา
อามาตย์กูหิวตอนไหนเนี่ย
ทำไมถามว่าชอบกินก๋วยเตี๋ยวอะไรแล้วก็ไม่ให้คำตอบ
มันยังไง
ชอบก๋วยเตี๋ยวเนื้อแล้วมันคือยังไงอุปราชา
นั่นแหละ
มัน
คือเหมือนเดิมแหละ
อ๋อ แหมไปเถิดนะ
นี่
ไหนคู่มั่นของกระหม่อมพระเจ้าข่าฝ่าพระบาทคู่มั่นของ
ของกระหม่อมไม่มี
ไม่ใช่ลูกกระหม่อม อยู่ไหน
อ๋อลูก ของท่านเหรอ
อาแพสยาคือลูกของกระหม่อม
อ๋ออยากเห็นหน้าคู่มั่น
ใช่พระเจ้าค่ะ
ไอ้หนู
ไม่ใช่ค่ะ
มาใกล้ๆ
อ้าว ใครจับปูทะเลมาเล่นลิเกล่ะเนี่ย
บ้าเปล่าปูเจรีราชโอรส
บ้าเปล่าคุณ
ใครแล้วเนี่ยพระเจ้าค่ะเนี่ย
อ้าว อันนี้แหละเทพบุตรที่จุติลงมาเกิดจากนรกบูมเนี่ย น้องก็
เอาแค่จุติพอ มันไปบูเบิร์มอะไรอีกเนี่ย เอา
ยิ้มด้วยนะลูก
ไปยังไง
เดี๋ยวดูดิ ดูดม้าเหรอ
ทำไมอ่ะ
ตาเหลืองเนี่ย
เกี่ยวกับคนดูดมึงคนขายกูไม่เห็นพูดเลยไฟ
กูขายเหรอ
เถียงกันด้วยมีเกี่ยงกันด้วย
แม่ง ให้จับแม่งทั้งคณะ
นี่เทพบรรทมหรือพระเจ้าค่ะ
อันนี้เทพบรรทม
ก็มาไม่เห็นรับ
อาแพสยา เป็นลูกของกระหม่อมเอง
เป็นลูกของท่านเหรอ
นี่คือแม่นม
อันนั้น กูตกใจนึกว่าแพทยา ใจเสียเลย
วันนี้สวยด้วย
นี่
เอาอะไร
หันมานี่หน่อยสิ ทำไมมันเหมือนเจ้าข่วยจังเลย
เหมือนพูดเหมือนลูกชิ้นเหรอทิ้งฟาง
ฮะ
เสียว
เหมือนเจ้าข่วยจริงๆนะเนี่ย
ใครอะครับ
มีส่วนนะมีส่วนนะเนี่ย
ก็กระหม่อมยังเหมือนใครอีกเลย
ใช่
ขอเชิญพ่อลูกออส ขอเชิญพ่อเทพบรรทม ไปบ้านของกระหม่อมกระหม่อมจะส่งตัวพ่อเทพบรรทมเข้าหอลูกสาวของกระหม่อมเลย
เถิด พาข้าพเจ้าไปเถิด
ไปกันหมดนี่เลยดีไหมพระเจ้าค่ะไปส่งไปส่ง
หม่อมฉันไม่ไปนะหม่อมฉันจะกลับแล้ว
อ้าวฝ่าบาทจะกลับหรือพระเจ้าค่ะ เชิญพระเจ้าค่ะเชิญเชิญเชิญ
กลับเมือง
ไปส่ง ไปส่งท่านราชบุตร
เมืองนี้ กลางค่ำคืนจะออกไปไหนนะ
ทำไมพระเจ้า
ฝนฟ้ามันตกเดี๋ยวเขาหยิบหอกมาแทงเจ้าแล้วจะทำยังไง
อ้อ อ้อ
ก็กระหม่อมคนนะไม่ใช่คังคก
อ้อ
มีหลานให้ พี่ไวๆนะ
พระเจ้าค่ะ
พี่กลับเมืองก่อน
โชคดีพระเจ้า
โชคดี
อ้อ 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 อ้อ